หลวงปู่แย้มวัดตะเคียน เทพเจ้าแห่งเมืองนนท์ ตำรับตะกรุดมหาอุด สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำทุกท่าน มาศึกษาเรื่องเล่าตำนานหลวงปู่แย้มแห่งวัดตะเคียน อมตะพระเกจิบางคูเวียง เทพเจ้าเมืองนนท์ เรามาฟังกันเลยครับ หลวงปู่แย้ม ท่านมีนามเดิมว่า แย้มปราณี เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 10 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2495 ที่ตำบลเจ็ดริ้ว อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร เมื่ออายุครบ 20 ปี อุปสมบทตามประเพณี หลังจากนั้น ท่านศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณจนแตกฉาน และยังได้เรียนวิชาอาคม การทำตะกรุดจากหลวงพ่อสาย วัดหนองสองห้อง จังหวัดสมุทรสาคร โดยจุดประสงค์เพื่อป้องกันพยันตราย วัตถุมงคลของหลวงปู่แย้มที่ปลุกเสก ท่านได้จารยัน คาถาพระเจ้าห้าพระองค์ หรือเรียกว่าแม่ธาตุใหญ่ ซึ่งมีพุทธคุณเหนือยันทั้งปวง ลงในตะกรุด รวมทั้งความเชื่อสืบต่อกันมาว่า ผู้ใดที่ท่องหรือบริกรรมพระคาถาบทนี้ด้วยจิตอันสงบและมั่นคงแล้ว จะมีพุทธคุณคุ้มครองครอบจักรวาล หรืออาจกล่าวอีกในหนึ่ง คือมีพุทธคุณครบทุกด้าน เช่น เมตตามหานิยม แคล้วคลาด ป้องกันภัย มหาเสน่ห์ มหาอุด รวมทั้งไล่ภูตผี และใช้กันเสนียดจันไรได้อีกด้วย นอกจากนี้แล้ว ยังมีอีกในหนึ่ง ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่า เป็นยันเฉพาะตัวหลวงปู่แย้ม คือยันมหาเบา เป็นตำราจากหลวงพ่อสายวัดหนองสองห้อง กับหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ตะกรุดในตำนานที่สร้างชื่อเสียงให้กับหลวงปู่ คือเสือปืนแตก เล่ากันว่า มีนายตำรวจในเขตอำเภอบางกรวย ได้ทราบข่าวว่าหลวงปู่แย้ม สร้างเสือเนื้อตะกั่วขึ้นมา เพื่อหาปัจจัยสร้างวัด และมีคนเล่าให้ฟังถึงความขลังของวัตถุมงคลของหลวงปู่ จึงอยากจะลองของ ได้มาขอยืมจากศิษย์ที่อยู่ใกล้วัดเพื่อนำไปลอง ปรากฏว่า ยิงนัดแรกยิงไม่ออก นัดที่สองยิงไม่ออก ยิงอีกครั้งเป็นครั้งที่สาม ปืนแตกใส่มือได้รับบาดเจ็บ เป็นแผลเป็นมาจนปัจจุบันนี้ และวัตถุมงคลอีกอย่างหนึ่งคือตะกรุดคอหมา โดยมีที่มามาจากภายในวัดตะเคียน ได้รับเลี้ยงสุนัขจรจัดเป็นจำนวนมาก ที่ถูกเจ้าของทอดทิ้ง แต่ด้วยความที่มีจำนวนมาก จึงดูแลไม่ทั่วถึง สุนัขหลายตัวจึงไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านและถูกทุบตีด้วยหนังสติ๊ก จนได้รับบาดเจ็บ ด้วยความเมตตาต่อสัตว์โลก หลวงปู่แย้มจึงปลุกเสกตะกรุดขึ้นมาจำนวนหนึ่ง และนำไปห้อยคอสุนัขจรจัดในวัด ปรากฏว่าด้วยอาคมอันเข้มขลังทำให้สุนัขที่แขวนตะกรุดและถูกทำร้ายไม่ได้รับบาดเจ็บเลย เป็นที่อัศจรรย์แก่ชาวบ้าน จนบรรดาเซียนพระต้องขอให้ท่านปลุกเสกให้ หลวงปู่แย้มได้ละสังขารอย่างสงบ เมื่อวันพุธที่ 4 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2557 เวลา 9:20 น.สิริรวมอายุ 97 ปี